สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาพบกับ Mazda 2 นะคะ คันนี้เป็นรุ่น 1.3 High Connect นะคะ เป็นรถที่ผลิตปี 2019 จดทะเบียนใช้งานจริงปี
Mazda2 คันนี้นะคะจะเป็นโฉม
2020 นะคะเรามาดู
4 ประตูนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วมาพร้อมกับไฟเดย์ไทม์และไฟตัดหมอกคู่หน้า ชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวมีมาให้พร้อมตรงกระจกมองข้างค่ะ มือจับจะเป็นสีแดงเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็แต่งด้วยสเกิร์ตรอบคันและท่อคู่นะคะ มีสปอยเลอร์หลังมาให้นิดๆนะคะ พอหล่อนะคะสำหรับคันนี้ยาง 185/65 R15 นะคะ ขอบยาง 15 นิ้ว มี park sensor ด้านหลังรอบคัน 4 จุดด้วยกันนะคะ และยังมีกล้องมองหลังด้วย มาดูภายในคันนี้นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำพวงมาลัยฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เบาะหนังภายในนะคะ เป็นดำตัดแดงลายสปอตนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานค่ะ ใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ จะดูวิดีโอคอลอีกรอบนึงก็ได้นะจ๊ะ ติดต่อมาได้เลย ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ฝากเซ็นต่างจังหวัดได้ด้วยนะจ๊ะ